มาจอบต้นพลัมค่ะทุกคน สุก เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องให้น้ำเขาแล้วนะคะ ที่จริงแล้วมันเก็บได้แล้วนะเนี่ย เก็บ มันสุกมันแดงเต็มต้นแล้วค่ะทุกคน โอ้ เพิ่งกินข้าวอิ่มนะคะ วันนี้อบไก่ ห่อด้วยเบคอน กับมะเขือเผา สูตรสไตล์ สูตร สูตรมั่วนะคะทุกคน ไม่หรอกเห็นใน อ่า YouTube แล้วก็เอามา mix and match นะคะทุกคน มาทำอาหารเย็นนะ วันนี้อร่อยมาก ดูดูกิ่งนี้ มันก็ยัง คือมันก็ยังมีแบบว่าลูกเขียวอยู่นะ ตรงนี้นะคะทุกคน คุณสาบอกว่ามัน มันไม่หวานเลยอ่ะ มันยังไม่หวานมาสั่น เดี๋ยวมื้ออื่นสิหดน้ำมันมาพะนะเพิ่นว่า นะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเอามา เอามาให้ชมนะคะ ทุกคนเอามาให้ชม แต่ยังไม่เก็บนะคะ วันนี้เพราะว่าเดี๋ยวนั่งรถ นี่นะคะ ทุกคนนั่งร้าน <laughs> เออหัว หัวตำมันนี่ นะคะ ทุกคนแล้วมุดเข้ามาจ้ะอยาก อยากมาถ่ายให้ดูนะคะ ทุกคนคือมันดกมาก ดก อ้อมไปถึงฝั่งนี้เลยนะ เนี่ยเห็นไหม คือมันงามมากค่ะทุกคน คือมันดก ดกสุดๆ ที่จริงตอนแรกว่าจะตัดกิ่งนี้นะ แต่มันก็เลย มันก็เลยเออโอเคโชคดีแล้วที่ไม่ตัดกิ่งนี้นะคะ ทุกคน ปกติก็คือจะทำให้มันแบบว่า เอ่อ ให้มัน กางแขนมันนะคะทุกคน ให้มันยาวออกไปตาม ตามกิ่งอย่างเงี้ย เป็น รั้วเพื่อที่จะ แบบว่าไม่ให้เป็น ไม่ให้มองเห็นเพื่อนบ้านเยอะเกินไปอะไรประมาณนี้นะ คือให้มันเป็นส่วนตัว เท่าที่จะเป็นได้นะ ประมาณนั้นนะคะ ทุกคน แล้วต้นแอปเปิลต้นแพรก็เหมือนกัน ต้นแอปเปิลต้นสาลี่ทุกต้นคือต้องกางแขนกางขามันออกนะคะทุกคน นู่นน่ะ เอ้า หลอดไต่นั่งร้านเนี่ยค่ะทุกคนตอนนี้ กินข้าวกับอิ่มๆแต่ว่านั่งสิ นั่งสิเก็บเอาอยู่จากหมากอยู่ ไปชิมนะคะ เก็บหมากได้ดี หมากนี้มันก็ได้ตึงนะ แต่อ้ายว่ามันได้หวานว่าซั่น หวานบ่หวานนั่นก็เก็บไปแล้วเที่ยนึง นี่ โอ้ กิ่งกิ่งกิ่งไม้ โอ้ว่าแล้ว มันมันหนักจน ท่อนไม้มันหักค่ะทุกคน ที่จริงเอา ปักต่อเสาที่จริงที่ที่จริงมันมันเป็นเสาแท่งเดียวนั่นแหละ แล้วก็เราตอกลงไปดินแล้วความยาวมันไม่ได้นะเราก็เลยต่อไม้ค่ะทุกคน นี่นะก็เลยต่อไม้ขึ้นไปแล้วก็จะมี เจาะรูตรงแล้วก็เป็น ท่อ เป็นแท่งไม้เชื่อมนะเชื่อม เจาะตรงหัวข้างบนแล้วก็เจาะเข้าไปแล้วก็ให้มันให้มันสูงขึ้นนั่นแหละกว่าเรื่องของเรื่อง คือมันสูงไม่ได้เพียงพอที่เพราะว่าเราตอกไม้ลงไป ใส่พื้นดินนะคะ นี่นะคะทุกคนโอ้เอาเอามาฝากก็คือจ้ะทุกคนเอามาสู่เบิง เอามาสู่เบิงมาถ่ายใต้ต้นให้เบิงนี่เห็นไหม มันก็ดก ดกพองามเลยนะแต่กิ่งสองกิ่งเนี้ยไม่มี กางแขนมันไป แต่ยังไม่ออกลูกนะ มันอยู่ใต้ใบค่ะทุกคน อันนี้พัมบานนะคะทุกคนพันวิกตอเรีย นะ พันวิกตอเรียค่ะทุกคน อ่ะไปแล้วค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้ก็เอามาฝากกันเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาเก็บอีกจากหมากก่อน เอาหมากได้ค่ะทุกคน เอาหมากนี่บ่ เอาหมากนี่เนาะ เห็นไหมมันก็ยังแบบว่า มันนิ่มแล้วแหละ แต่อ้ายบอกว่ามันไม่ได้หวาน มื้ออื่นมันจะหดน้ำมันพะนะ ไม่ค่อยได้ใส่ใจมันนะคะทุกคนค่ะไปแล้วค่ะทุกคนขอบคุณที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสะอ่อนพวงนี่ให้เบิ่งชัดๆงามมาก บ๊ายบายค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะงามเนาะ เอาไปอีหลีจ้าบัดนี้ไปอีหลี
เก็บมาสองหมาก บ่ล้าง กินเลย มันก็หวานอยู่นะนางว่านะ แก้มนางคือแดงค่ะ <laughs> กินน้ำองุ่น <laughs>